สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวนะครับ เป็นข่าวของทางพระเอกลิเกท่านหนึ่งนะครับ เรียกได้ว่าโป๊ะเต็มๆนะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ พระเอกลิเก โป๊ะเต็มๆ หลังเพจที่ด่าบอสบิ๊ก ที่แท้คือคนนี้ FC ลั่น ว่าแล้วทำไมคุ้นๆ ป๊าด พี่น้องแม่นโดนแฉอีหยังอีกเนาะบัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผม กะคือว่าแบบนี้นะครับ สืบเนื่องนะครับ มีเพจเพจหนึ่งนะครับ ที่ใส่รูปนะครับ เป็นรูปผู้ชายหล่อๆนะครับ แต่ว่าออกมาโพสต์ออกมาด่าบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ บอกว่าเป็นชายแท้ แล้วก็มาด่าบอสบิ๊ก แล้วก็มีการไปอวยนะครับ ทางหมอลำสาวอวยพระเอกลิเกนะครับ ซึ่ง FC ก็แปลกใจแล้วครับ ถ้าบอกว่าบ่รู้จักทั้งสองฝ่าย อยู่ดีๆ คือมาด่าบอสบิ๊กนะครับ ล่าสุดนะครับ โดนแฉโดนขุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าเพจเลดี้พรทิพย์ ณ สวีเดน แฟนเพจ 3 นะครับ เพิ่นโพสต์ไว้แบบนี้ครับ โพสต์ว่า เนี่ยบอกแล้วว่าอย่าโป๊ะนะครับ แล้วเลดี้พรทิพย์นะครับ เพิ่นไปขุดนะครับ เฟซนี่หรือว่าเพจนี่นะครับ ในอดีต 5-6 เดือนที่แล้วนะครับ ยังมีการออกมาโพสต์โปรโมทนะครับ ลิเกลำซิ่ง แล้วกะชวนให้ FC นะครับ เข้าไปซื้อกลุ่มปิดอยู่เลยนะครับ เพจนี้ เพราะโดนขุดในอดีตนะครับ แล้วพอขุดไปอีกครับ ก็ไปเจอพฤติกรรมนะครับ เพจนี้นะครับ มีการไปโพสต์ในกลุ่มสาวๆ บอกว่าอยากมีคนคุย อยากมีสาวคุยนะครับ ซึ่งพฤติกรรมนี่มันคุ้นๆนะครับ เป็นพฤติกรรมของพระเอกลิเกในอดีตประมาณนี้ หลังจากนั้นนะครับ FC นี่ฟันธงเลยครับว่า เพจนี้ไม่ใช่คนอื่นคนไกลนะครับ นั่นก็คือตัวพระเอกลิเกเองนั่นแหละประมาณนี้นะครับ แต่ว่าพี่ๆน้องๆฟังแล้วก็ต้องวิเคราะห์พิจารณาไปนำนะครับ เดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์ของ FC บางท่านบางคนสู่ฟังนะครับ FC ท่านแรกเพิ่นบอกว่า นึกแล้วต้องเป็นมันไอ้เอ๋อนะครับ FC ท่านต่อมานะครับ คอมเมนต์บอกว่า โป๊ะแล้วจ้า มิน่าล่ะ ด่าและใส่ร้ายพ่อไก่อย่างเดียวเลยนะครับ ด่าบอสบิ๊กอย่างเดียวเลย ว่าแล้วนะครับ ท่านต่อมาบอกว่า คนอะไรพิมพ์อวยตัวเองซะงั้น ฮ่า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  นะครับ เพราะว่าเพจนี้สิอวยพระเอกลิเกช่ำเลยนะครับ แล้วหลายๆท่านก็มองว่าภาษาในการพิมพ์นะครับ คำเว้าคำจา หรือว่าคำคม คำกวีแบบเนี้ยครับ มันเหมือนของพระเอกลิเกเป๊ะเลยประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกสองท่านครับ ท่านต่อมาบอกว่า ตัวมันเองนั่นแหละ จะใครล่ะ เผลอๆ คนที่โพสต์คือเมียนะครับ แล้วก็ FC ท่านสุดท้ายนะครับ บอกว่า อ้าว ว่าแล้ว ภาษาที่พิมพ์มันคุ้นมากนะครับ ก็เป็นความคิดเห็นเนาะครับ ของ FC บางท่านบางคนนะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ พระเอกลิเกโป๊ะเต็มๆ เพราะว่าเพจที่ด่าบอสบิ๊กนะครับ FC ฟันธงว่านั่นก็คือตัวของเบฟเอง หรือว่าตัวพระเอกลิเกเองนั่นแหละ ประมาณนี้เนาะครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆ ไปครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ